ปลาหวานโบราณเป็นขนมที่ได้เยอะมาก เนี่ย เราสั่งมาหมดเนี่ย สามห่อ สองใบแดงมีทอน เป็นปลาหวานที่เขาทำด้วยน้ำตาลโตนดนะ มันมีแบบนี้แบบเส้น อันนี้แบบตัว แล้วห่อเนี้ย ร้านแถมมาแคปปลาหมึก ขนมแคปปลาหมึกเนี่ย สองใบแดงมีทอน ได้เยอะมาก คงกินได้นานมากเลย ปกติอะเคยเห็นแต่ปลาหวานที่เขาไปขายที่ตามงานเทศกาลต่างๆ นะ ตามงานประจำปีอะนะ แต่เนี่ยไม่ต้องไปเที่ยวงานประจำปีก็ได้กินแล้ว สั่งร้านนี้ ราคาสองใบแดงมีทอน อร่อยด้วย ได้เยอะด้วย กินได้นานด้วย กินได้หลายคนด้วย พิกัดตะกร้าด้านล่างมุมซ้ายมือนะ ถ้าใครอยากกิน